สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมนะครับรุ่น ไทรทัน แอทลีท นะครับ ที่จอดอยู่ใกล้ๆผมตัวนี้นะครับ ที่สวยๆตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ของเราที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับ เดี๋ยวพามารู้จักนะครับออปชั่นต่างๆนะครับ ที่มาพร้อมกับรุ่นใหม่นะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมชื่อเซลลองนะครับ อยู่ที่นิวมิตซูหาดใหญ่นะครับ สาขาคลองหวะนะครับ จะพามาชมนะครับในส่วนของด้านหน้าก่อน ตัวนี้นะครับด้านหน้าจะออกแบบนะครับ ในโทนสีดำนะครับ มาพร้อมชุดแต่งนะครับสีดำนะครับ ไฟหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ แอล อี ดี นะครับพร้อมไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้ ในส่วนของ ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงแล้วก็ช่วยชะลอความเร็วนะครับ พร้อมกล้องนะครับ มองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อันนี้คือกล้องด้านหน้านะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านข้างกันต่อนะครับล้ออลอยนะครับ วันนี้จะทำมาเป็นสีดำนะครับ เป็นล้ออลอยขนาด สิบแปด นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คู่หน้าก็จะเป็นดิสนะครับผมด้านข้างนะครับ บันไดก็ออกแบบเป็นสีดำนะครับทำให้ดูเข้ากันกับล้อแม็กนะครับ กระจกมองข้างนะครับอันนี้ฝาครอบก็จะออกแบบเป็นสีดำนะครับ เพื่อให้รับกับชุดแต่งทั้งหมดนะครับ ที่มาพร้อมชุด two-tone มือจับนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของมือจับสีดำนะครับ หลังคาตัวนี้ก็คือออกแบบเป็นสีดำด้วยนะครับ มาพร้อม steering bar นะครับ ด้านหลังนะครับทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Athlete นะครับ ในส่วนของสติกเกอร์ลายสปอร์ตนะครับพร้อมสัญลักษณ์ของ Athlete นะครับ ตัวนี้ก็มีเฉพาะในรุ่น Athlete นะครับ ทั้งขับสองแล้วก็ four wheel นะครับ ตัวนี้ก็จะตกแต่งมาให้แบบนี้เลยครับ มาดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี guideline นะครับกันชนท้ายตัวนี้ก็จะจะทำเป็นออกแบบเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ เพิ่มความสวยงามสปอร์ตนะครับ ด้านคนขับตรงนี้ก็คือในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้จะหุ้มด้วยวัสดุเป็นหนังนะครับ แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีส้มนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันที่บนพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ระบบ cruise control นะครับ ล็อกความเร็วนะครับ แล้วก็เวลาเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็จะมีในส่วนของปุ่มรับสายวางสายนะครับ แล้วก็ multifunction ในส่วนของการเล่นเครื่องเสียงนะครับ สามารถตั้งค่าในส่วนของหน้าจอนะครับ อาจจะวัดในส่วนของ trip A trip B นะครับ วัดกิโลนะครับ ตรงนี้เวลาเราเดินทางนะครับครับผมก็เดี๋ยวพามาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในครับผมวันนี้ภายในของเราเปลี่ยนแปลงไปนะครับสำหรับในรุ่นใหม่ Athlete ตัวนี้นะครับ รุ่นเก่านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเบาะหนังสีดำตัวนี้มาตกแต่งแนวสปอร์ตนะครับ มาพร้อม เบาะหนังวัสดุสังเคราะห์แบบ two-tone นะครับพร้อมที่กันกระแทกด้านขานะครับตรงนี้ก็จะตกแต่งเป็นสีส้มนะครับในส่วนของหน้าจอก็ยังมีให้สำหรับในส่วนของเครื่องเสียงนะครับขนาดกว้าง หกจุดสอง นะครับแอร์ระบบออโต้นะครับหัวเกียร์นะครับตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยด้ายสีส้มนะครับทำให้ดูสปอร์ตสวยงามมากขึ้นนะครับแผงด้านข้างประตูนะครับตรงนี้ก็คือจะเย็บด้วยหนังนะครับเล่นด้วยด้ายสีส้มนะครับครับแล้วก็ในส่วนของเบาะด้านคนขับนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะครับทำให้เพิ่มความสะดวกสบายนะครับสำหรับกลุ่มพลังครับของเครื่องยนต์ไททันของเรานะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับจุดเด่นของตัวนี้ก็คือนะครับเครื่องสูบจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับสามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับมาพร้อมกับแรงม้านะครับที่เหนือชั้นนะครับก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับตรงนี้มั่นใจในความแรงของเราได้แน่นอนครับผมไงบ้างครับเมื่อกี้พาไปชมในส่วนของจุดเด่นนะครับในรุ่นของ ไทรทัน แอทลีท ก็ทุกท่านก็ได้ชมกันแล้วทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับครับผมสำหรับช่วงนี้ก็อาจจะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาฝากในส่วนของ Mitsubishi นะครับตัวนี้ก็จะมีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับและก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและก็ในส่วนของฟรีแคมเปญ ห้า ปีดูแลดีถึงใจนะครับเข้าตรวจเช็คระยะนะครับฟรีในส่วนเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับและก็ Diamond Warranty นะครับห้าปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับตรงนี้รับประกันคุณภาพนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเรานะครับในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ก็จะมีในส่วนของกรมธรรม์นะครับคุ้มครองไวรัสโควิดนะครับแถมให้ทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้ไม่ว่าลูกค้าจะออกรถรุ่นไหนนะครับวันนี้โปรโมชั่นคุ้มๆนะครับสนใจก็สามารถต่อมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม แฟนเพจนะครับสู่คองหวะนะครับสามารถเข้าไปดูนะครับทักแชทมาได้นะครับผมก็มีโปรโมชั่นโพสต์อยู่หน้าเพจนะครับในช่วงท้ายนะครับจะขอฝากในส่วนของ Facebook นะครับของนิวมิตซูหาดใหญ่นะครับก็สามารถ add มาได้ที่ Facebook นิวมิตซูหาดใหญ่ และก็ ไลน์ แอท นิวมิตซูหาดใหญ่อย่าลืม add นะครับขอบคุณครับ